บายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเนาะ ต้อนรับเข้าช่องใหม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
อันนี้เราคนดังเนาะ สิเป็นน้องสาวหล้า น้องมิตร
สบายดีพี่น้อง
น้องมอด
ว้าย บ่ต้องซุ่ม
น้องเยี่ยม แล้วก็เจ้าของช่องเพิ่นนี่น้องชายเขยหล้า ชื่อช่องเพิ่นก็น้องชายเขยหล้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ไผตั้ง
เขยหล้า เขยหล้าเป็นคนตั้งเอง
ไผชื่อให้
สวัสดีพี่น้อง
อย่าลืมพี่น้อง แจ้วๆ อยู่นี่ก็คือเสียงเขยหล้า บ่มีไผคนหน้าตาดีเนาะ
น้องมอดก็อยากเป็นอยู่
เฮ้ย มาแน่ใกล้ผู้บ่าวอีจ้อย
น้ำแตก น้ำแตกเลยพี่น้อง ฝากพี่น้องฝากเด้อ อย่าลืมเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ น้องชายเขยหล้าพี่น้อง เพิ่นกำลังตั้งช่องใหม่ ฝากซ่อยเชียร์ซ่อยดันเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง อย่าลืม อย่าลืมพี่น้อง เกี่ยวไปทางใด น้ำตกไปทางใดเกี่ยว
ฝนสิตกอีกแล้วบ่นี่
เกี่ยวข้าวมื้อแรกพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้า
สิไปให้กกกระเด้านะบ่กินน้ำนั่น โอ้ย
ไฮ่นี้บ่ได้เกี่ยวป้า
ฮะ
บ่ได้เกี่ยว ผู้ลงลุ่ม
ลงลุ่มบ่
โดย มันบ่สุกทางนั้นน่ะ
ว้าย ก็บ่เกี่ยว มันสุกติ
ทางเข้านะมันบ่สุก เออ เกี่ยวไฮ่นี้แล้ว แล้วก็ลงลุ่ม
ตั้งลงเกี่ยวนะ บ่ ไฮ่บ่ได้เกี่ยว เพราะว่า
ไฮ่นี้บ่ได้เกี่ยว มันบ่สุก มันมีแต่หญ้า เกี่ยวไฮ่นี้ก่อน
อุตส่าห์ซอยได้นี่นะ ผู้ขาสุดเด้อ
โอ้ ข่อยก็สุดหน้านี่โอเคแล้วข่อยซะ
โอเคบ่เว้ย
มาทำไมนะ ข่อยให้ซื้อก่อนเจ้านี่
ไปชุดก่อนก็ลงหน้าใหม่
เอ้า มันหน้าข่อย
ตัวดำได้ทางหน้าเฮาว่ะ
ฮะ
ตัวดำทางใด
เฮ้ย ทางในมันบ่ทันสุกเลย
นี่ ว่าซาเบิ่งมันสุกอยู่ป่า มันบ่สุกเนาะ แถวหญ้านะมันยังเขียวอยู่
ในกลางมันนะ มันยังบ่
กรอบเลยเนาะ แม่ตาเนาะ จะว่าอยู่
โอ้ย ป้าละเบิ่งแล้วก็ว่าบ่สุกนะ
ในกลางมันนั่นแหละบ่สุก
นี่เนาะ
ในกลางหั่นแหละบ่อยากสุก
มันบ่สุกนะป้าเนาะ คันแถวขอบนี่แม่น
คันว่าบ่มีก็พอเกี่ยวอยู่
คันว่าสมมุติว่า
สุกอยู่ได้นั่นน่ะ ห่วงนั่นน่ะ
มันคือเจ้าว่าเกี่ยว เกี่ยวแล้ว
เฮานี่ว่าจัด
นั่นน่ะ
ฮะ จัดโลดซะนะ ก่อนสิจัดให้เนี่ยลงเอาลุ่มก่อน
สอง
บ่ได้เป็นสอง ห้าหกไฮ่
ลงแล้วค่ะสอง
ห้าหกไฮ่
หลายอยู่ได้
ปฏิสองนี่ใช่ โอ้ย
เอาไฮ่เด้อ
ไฮ่กกกะนะกะกับไฮ่ตอนะกะนะกะนี่ บ่แล้วก็แถวนี้อีก ปฏิสองนะใช่ ประมาณห้าไฮ่ คันบ่กว่า
บ่ก็มีแต่สองไฮ่เลยค่ะสุก
โอ้ย
มันก็เอาอะไรนี่ มันก็ทำ
ข่อยย่านแต่เอานี่นะก็บ่แล้วเจ้า บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง บ่แล้วย้อนหญ้า มาเถินมาเกี่ยวใกล้ผู้บ่าวนี่ นี่ก็ได้ สิเลือกไผบัดนี้ ทั้งมอดทั้งมิดทั้ง
ข่อยขอยกเว้นออก
ยกเว้นอ้าย ไว้ว่าช่างจองเลย
อันแล้วบัดนี้มีแต่ผู้ไว้ว่า
เนาะ
ให้เอาเท่าไหร่
ให้เอาอยู่
<laughs>
สบายดีแหละแม่ ช่องผู้บ่าวนี่
ฝากช่องให้ผู้บ่าว
ฝากช่องให้ผู้บ่าวแน่
อย่าลืมกดติดตามเด้อ ช่อง
คิดเจ้าว่าสิตั้งช่องแนวใด
ยังคิดอยู่นี่นะสาวจ่อย
ผู้บ่าวสาวจ่อยบ่
จักช่องอีสังวะ
ยังคิดบ่ออก ยังคิดบ่ออก
น้องหล่อผม น้องหล่อ ถึงแล้ววะ
ผู้บ่าวสาวจ่อย
เออ
ช่องผู้บ่าวสาวจ่อย ช่องหยังบอกมันแน่
ยังคิดบ่ออก
เจ้าข้อยก็ยังคิดบ่ออก
เออ อ้าว สาวจ่อย
อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ช่องใหม่พี่น้อง
ช่องใหม่เนาะ
ชื่อช่องใหม่บ่
เนาะ ชื่อช่องใหม่ก็จะว่าคักบ่จัก
ช่องใหม่เฮ้ย
ช่องใหม่เนาะ คือสาวจ่อยเว้ามีเหตุผล เอามา 500 คันเว้าถืกแนวนี้ รอบแลงนี่คนงานเฮากะจักน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
รอบแลงนี่มีแต่หญ้าเลยนี่
สบายดีพี่น้อง
หาทางขามัน
พี่น้ามาเกี่ยวใกล้ๆผู้บ่าวพี้ หญ้าหลายเนาะ
หญ้าหลายสาวจ่อย
เกี่ยวหั่นแหละซะ หลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย มาซ่อยกันเต็มที่ หมอดำไปไสหมด ดำ มาละแม่หมอนี่ หมอว่าบ่
เข้ากล้อง
โอ้โห พี่น้องเอ้ย
มีแต่หญ้าเนาะ
มีแต่หญ้าพี่น้อง
มีแต่หญ้าเนาะ
แม่ว่าคนหลายนี่นะ
เอาเกี่ยวตามกล้องแล้ว
ตั้งเท่าใดชีวิตคนมาอยู่นี่หั่น
บ่แม่นฮ้อนแดดบ่
ฮ้อนแดดบ่
ให้รถเกี่ยวนะ เขาสิเกี่ยวให้อยู่บ่
ติดแอร์เด้อ เอานี่ ติดแอร์ เฮ็ดเฮือนติดแอร์เลย
จ้างรถเกี่ยว
ติดแอร์บ่เฮ้ย คันติดแอร์โตถ่าไปบ้านปางโลด
ถ้าให้รถเขาเกี่ยว เขาจะเกี่ยวให้อยู่บ่หญ้าปานนี้
เขาสิเกี่ยวให้อยู่เจ๊จ่อย
เออ บ่เหลือดอก เขาเอาอะไรเป็นกระสอบเลย เขาบ่ได้สนดอก
เอาหญ้านำ
โอ้ย เขาเอาสอบละ 60 เขาเอาหญ้านำ บ่ได้สนแล้ว เขาก็ได้ ยังก็ได้ดีเขาแล้ว มันเต็มเร็ว มันก็ลุกเฮาแล้วเนาะ แต่ข้าวเป็นก็ยังบ่คุ้มแล้ว
เพื่อจะเกี่ยวได้พี่น้อง มีแต่หญ้า ปีใดปีนั้น มีคู่ปีหญ้า
โลละ 10 บาทเนาะ โลละ 15 น่ะคืออยู่
รูปปั้นหยังโลด
เอาไผผู้ใดเก็บแมงมัน
บ่มี อันนั้นลงมาแล้ว ถือเอาโลด
ตอนแลงหมู่ข้าเอา
ลืมมาลงมา
เอ้ย จ่อหญ้ากะตัด
เจ๊จ้อยว่ามันซะ
แต่ไปชี้มันก็อยู่ในข้าวสารคือเก่า
มาแล้วพระเจ้าของมานึ่งกิน
บ่ได้พระเจ้าของได้กินอีก
ห้องหน้าเจ้าของ <laughs> มีจุทั้งพุ้นนำพี่น้อง ทั้งพุ้นก็มี
ส
บายดีพี่น้อง ตอนนี้ยังผู้ลงผู้ถ่ายพี่น้องเอ้ย สลับสับเปลี่ยนกันไป หมุนเวียนกันไป
โอ้ย แม่ย่ากับอันลูกไผ่กอกัน
ข่อยมืดๆ แล้วก็ได้คลิปหนึ่ง
บ่ได้พี่น้อง
ข่อยเป็นบ่ทันหมู่เลย ข่อยเป็นเต่า
เจ๊จ้อยได้จักคลิปเลย
ยังจ้า
ว้าย ยังในได้คือว่า
ยังในได้คือมื้อเช้านี้ เอาบ่อย
เออ คือว่าบ่ได้เกี่ยวข้าวซ้ำ
แม่น
ยังจะบ่ลง
หลายบ้านหัวไหม มันหมดไปตั้งเก็บกัน
ม่วนบ่
แม่น
ม่วนก็เกี่ยว
เกี่ยวคือกัน
ไฮ่ใหญ่ เออ ฮวงใหญ่ทางนี้ ก็แม่นว่าบ่มีหญ้านี่ซ้ำสิเอาข้าวพี่น้อง ฮวงก็ใหญ่ใหญ่
บ่มีข้าวก็เอาหญ้าก็ได้เลย
บ่มีข้าวก็เอาหญ้าเว้ย คันเอาหญ้านี่มันบ่อยากอึดปานใดนะ
ไปนำกันอยู่
เออ
กูมั่นใจเด้
มันใส่ก็เอาอันสบู่มาล้างออกเฮ้ย เออ เธอหมอป่วย น้องโซล่าพี่น้อง
ไว้เม็ด ไอ้เม็ด
เออ
ป้าเอามาไว้เลย
เนาะ มันจังเกี่ยวข้าวแล้วเร็ว
ไอ้เม็ด มื้อน่ะข่อยบ่ได้มาเลย เจ้าไปเอาเด้อพุ่นน่ะ
ตัวสิไปไส
โอ้
ว่าอีหมอน
หากบ่ได้มา หากให้ไอ้มิตรไปเอา
มาบ่มา
โอ้ บ่ยากบ่ได้ เออ ข่อยโทรบอกดอกมื้อเช้า
บ่ยาก โตกะบาดที่เฮ้ย
บ่ยาก บ่ยาก
มันบ่ได้ไกลเนาะ
โตกับแกมาก่อนก็ว่าไปกินยาก
แลงนี่น่ะ น้องเยี่ยมน่ะ ขี่รถนำบ่ได้ รถขี้หัว ให้ไอ้มิตรไปส่งบ่ลุงเอ้ย
มันเป็นหยังคือรถยางหัว
ให้ไอ้มิตรมาส่ง
ได้สิเมือได้บาดนี้
ให้ไอ้มิตรมาส่ง
เขาแต่งแทนกัน บ่ให้มันแต่งแทนให้
แต่งแทนให้พี่อ้าย
เออ ย่ายังบ่ทันน้องชาย
แกล้งหัวเลยพี่อ้ายว่ะ
เออ พี่น้อง
มาทางพี่เฮ้ย ไม่ใช่ว่าจะเอาเข้าไปงัดไปก่อน
คือเขาเจ้างัดก่อน แม่น
นี่เฮ้ย นี่ นี่ มาเข้ากลางนี่เฮ้ย
ไฮ่ทางนี้ยังเขียวอยู่พี่น้อง จักสิตัดสินใจเกี่ยวหรือบ่ เขาสิไปไส เขาสิกู้บ่ซุมน่ะ ยังเขียวๆอยู่ ไฮ่นี้สิเกี่ยวอยู่เฮ้ย เกี่ยวบ่ ต้นมันก็ยังเขียวกะเนาะ
ไปสองไฮ่นี่พอแล้ว
สองไฮ่นะ พอก็เกี่ยวแล้วแหละ
ดำเดียวกันนั่นน่ะ
แต่ว่าไฮ่นี้แล้วก่อนเลยลงพู้นก่อน ปะไว้ซะก่อน อันนี้เผื่อค่ำขึ้นมามันจั่งตื่มกันเขียว
สี่ไฮ่เฮาดำมื้อน่ะเนาะ
สี่ไฮ่
ดำพร้อมกัน เพราะว่าคนละเทื่อ
บ่แม่ มีไฮ่นี้ไฮ่นั่น แล้วก็ไฮ่กกกระดาวพู้นสี่ไฮ่ ไฮ่นี้ดำก่อน
ดำนำหลังน่ะ
เออ ไฮ่นี้ดำก่อน
ข้าวเจ้าเด้ไฮ่ตัวนี้
ผู้ไฮ่ข้าวเจ้า ผู้ดำพร้อมกันสี่ไฮ่ตัว หรือว่าแนวใดแหละ งงๆอยู่
โอ้ กะสองสี่ไฮ่บ่มิดมา น้ำดำ
ไผดำก็ต้อง ไผดำก็ต้องเกี่ยวพี่น้อง ต้องดำก็ต้องเกี่ยว ยังเอ้ย
เขาไปกองอยู่ลุ่มเบิดลุง
เขากองอยู่ลุ่มพู้นน่ะ
แม่น
กะอย่ามัน
เกี่ยวขึ้นไปเลยบ่เนี่ย
แม่น หรือว่าบ่ สงสัยเกี่ยวไฮ่นี้แหละ ลงไปเกี่ยวอยู่พู้นก่อน จั่งค่อยกลับมาใหม่ เผื่อค่ำๆมันอาจสิสุกกว่าเก่านะ <laughs> มื้อแลงมันอาจสิสุกกว่าเก่า
มันก็บ่ได้ง่ายปานใดดอก ตอนเย็นตอนแลง เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ 5-6 โมงแล้ว นี่ครัวก็เอามากินเลยจ้า หญ้าหลายเลย
หนึ่ง สอง ลาแล้วพี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ช่องใหม่พี่น้องเอ้ย จักสิว่าชื่อช่องแนวใดดอก
ช่องน้องใหม่เนาะ
ช่องน้องใหม่ ช่องน้องชายเขยหล่าบ่ หรือช่องใหม่ หรือช่องบ่าวชัย
เฮาก็ยังบ่ฮู้เลยว่า
แม่น อันนี้เฮาถ่ายคลิป
ไปลุ้นก่อนเนาะพี่น้อง
เออ ถ่ายคลิปไว้ก่อน
กดติดตามเพิ่นแน่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง
กดแชร์ช่องเมสาวลาวแหน่เด้อพี่น้อง
ช่องเมสาวลาวพี่น้อง ของเพิ่นน่ะมีคนติดตามแล้ว แต่ช่องนี้ยังบ่มี ฝากกดติดตามพี่น้องเอ้ย อย่าลืมดันดันดันกันเนี่ยเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี